เจนี่ สวยดั่งต้องมนต์รำบวงสรวงพญานาคทั้งอ่อนช้อยและงดงามสุดๆ เหมือนต้องมนต์สะกดเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวเจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรหรือเจนี่เทียนโพสุวรรณที่ล่าสุดได้มีโอกาสรำบวงสรวงปู่ย่าพญานาคารณลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม โดยเจนี่ได้เผยคลิปขณะช่วงที่กำลังแต่งตัวและซ้อมรำรวมไปถึงการรำจริงซึ่งภาพออกมานั้นดูอ่อนช้อยและสวยงามสุดๆ ทั้งนี้เจนี่ยังได้เล่าความในใจให้ฟังอีกด้วยว่าเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง ลูกมีโอกาสได้มากราบสักการะและมาชื่นชมบารมีของท่านปู่และท่านย่า ลูกเองรับรู้ได้ถึงพลังอันมหาศาลที่ท่านส่งมาถึงลูก ในวันนั้นเองลูกไม่เข้าใจว่าพลังงานนั้นคืออะไรที่ลูกรู้สึก ทำให้ลูกไม่สามารถขึ้นไปบนเขานาคาได้ หลังจากที่ขึ้นถ้ำนากีแล้ว ลูกต้องนอนอยู่บนรถตู้สักพักเพราะคิดว่าอีกสักครึ่งชั่วโมงค่อยขึ้นไปใหม่เพราะลูกได้ตั้งจิตไว้แล้วว่าจะขึ้นไปสักการะท่านบนเขาให้ได้ แต่ปรากฏว่าขึ้นไม่ได้อีก แค่จะก้าวขึ้นบันไดหนึ่งขั้นก็ขึ้นไม่ได้เหมือนโดนพลังงานบางอย่างถ่วงไว้อยู่ความตั้งใจในวันนั้นก็เลยเป็นคำถามในหัวใจ จนลูกมีโอกาสได้มาหาคำตอบกับสิ่งที่ลูกรู้สึกกับท่านอีกครั้งในไม่กี่เดือนถัดมา คราวนี้ลูกตั้งจิตมั่นส่งถึงท่านลูกจำได้ภายในไม่ถึงสามชั่วโมง ขึ้นลง ลูกได้รับคำตอบที่ท่านส่งมาให้ถึงลูก สิ่งที่ลูกได้อธิษฐานและบอกกับท่านลูกได้ตั้งจิตมั่นทำความดีและทำในสิ่งที่ท่านต้องการที่จะให้ลูกทำ วันนี้ลูกได้สำเร็จแล้วดั่งใจหวัง ท่านให้ลูกเกินความความหวังในสิ่งที่ลูกขอ ในวันนี้ลูกจึงมากราบขอบพระคุณท่านปู่ท่านย่าจากดวงจิตขอบคุณที่ท่านให้ดวงจิตใหม่ให้ความอบอุ่นในหัวใจ เปิดดวงตาที่สามให้กับลูกให้พลังงานที่บริสุทธิ์จนทำให้ลูกคอนเนคกับท่านได้ตลอดเวลาลูกขอก้มลงกราบท่านด้วยเสียงกล้าว